คุณเชื่อไหมว่าคนที่ตายจะสามารถเกิดใหม่ได้ ถ้าเราช่วยกันเตรียมร่างให้เขา เพราะชาวอียิปต์โบราณเชื่อกันว่าร่างกายคือยานพาหนะของวิญญาณ และถ้าร่างถูกทำลาย วิญญาณจะไปต่อไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่กระบวนการทำมัมมี่ถูกสร้างขึ้น และกินเวลายาวนานถึง 70 วัน ในความเชื่อของชาวอียิปต์ร่างกาย วิญญาณ และชื่อของมนุษย์ต้องคงอยู่พร้อมกัน ถ้าร่างกายผุพัง หรือส่วนวิญญาณทั้งสองจะกลับมาหาเจ้าของไม่ได้ศพของฟาโรห์ขุนนาง หรือผู้มีฐานะต้องถูกยืดอายุให้สมบูรณ์ที่สุด หลังความตายไม่กี่ชั่วโมง ร่างจะถูกพาไปบ้านช่างมัมมี่ พวกเขาจะล้างศพด้วยน้ำลุ่มแม่น้ำไนล์และน้ำหอมสมุนไพร จากนั้นนักบวชจะสวดคาถาเพื่อแยกวิญญาณออกจากร่างอย่างสงบ พวกเขาจะนำอวัยวะภายในออก เพราะอวัยวะคือส่วนที่เน่าเร็วที่สุด หัวใจเท่านั้นที่มักถูกทิ้งไว้ เพราะคนอียิปต์เชื่อว่าหัวใจคือที่อยู่ของความคิดและศีลธรรม ส่วนสมองก็ถูกออกผ่านทางรูจมูก โดยใช้ตะขอเหล็กเล็ก ๆ เกี่ยวมันออกมา อวัยวะถูกเก็บในภาชนะศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกกันว่า Canopic Jar แต่ละใบอยู่ภายใต้การดูแลของเทพผู้พิทักษ์ ร่างจะถูกฝังในเกลือธรรมชาติที่พบในทะเลทราย มันจะดูดความเชื้อทุกหยดใช้เวลาประมาณ 30-40 วัน หลังจากครบเวลาร่างจะเบา แห้ง พอร่างแห้ง เขาจะเริ่มพันผ้าด้วยผ้าลินิน น้ำมันเรซิน และเครื่องรางต่างๆ แต่ละชั้นของผ้ามีคาถาปกป้องต่างกัน ผู้ทำมัมมี่จะห่อทีละชั้น เป็นการห่อวิญญาณเพื่อสร้างเกราะป้องกันในโลกหน้า พอทำเสร็จนักบวชจะใช้ค้อนแตะริมฝีปากมัมมี่ ทุกวันนี้มัมมี่หลายร่างยังคงสมบูรณ์จนเราเห็นได้ในพิพิธภัณฑ์ เป็นหลักฐานว่ามนุษย์ต้องการอยู่ต่อ แม้หลังความตาย